ครูตบนักเรียนเพราะไม่เรียกว่าแม่พนมมือไหว้ขอโทษแล้วแต่ยังตบซ้ำ วิจารณ์เดือดครูตบนักเรียนจนแมสหลุดเพราะไม่เรียกว่าแม่เด็กพนมมือขอโทษแล้วแต่ยังง้างมือตบซ้ำศิษย์เก่าขุดพฤติกรรมชอบให้กราบก่อนเรียน เมื่อวันที่ 28 กันยายนผู้สื่อข่าวรายงานว่าผู้ใช้งานทวิตเตอร์รายหนึ่งโพสต์คลิปเหตุการณ์ซึ่งมีครูในโรงเรียนใช้ความรุนแรงต่อนักเรียนโดยการตบเข้าที่ใบหน้าเนื่องจากไม่พอใจที่เด็กชายไม่ยอมเรียกตนว่าแม่และบอกกับตนว่าผมมีแม่คนเดียว โดยผู้โพสต์ระบุข้อความเอาไว้ว่าหลานชายเราโดนครูตบหน้าอย่างแรงด้วยเหตุผลที่ครูให้เรียกว่าแม่แต่หลานตอบว่าผมมีแม่คนเดียว หลานได้ขอโทษแล้วครูยังตบซ้ำมันเกินไปไหมคะรสาธิตชื่อดังย่านรามคำแหง ภาพของเหตุการณ์แสดงให้เห็นว่าครูได้เดินจูงแขนของนักเรียนชายมาที่หน้าบันไดก่อนที่ง้างมือตบเข้าที่ใบหน้าจนทำให้แมสที่สวมอยู่หลุดออกมาต่อมาครูหญิงคนดังกล่าวก็ตบเข้าที่หน้าของเด็กชายอีกครั้งก่อนที่จะมีครูอีกคนเดินเข้ามาห้ามเหตุการณ์เอาไว้ ภายหลังจากที่คลิปถูกเผยแพร่ลงสู่โลกออนไลน์ก็ได้มาการสะท้อนเรื่องราวจากศิษย์เก่าของโรงเรียนดังกล่าวต่อครูคนนี้ว่าพฤติกรรมของครูรายนี้มักจะอวดเบ่งบังคับให้เด็กเรียกแม่ให้กราบก่อนหลังเข้าเรียนพูดจาหยาบคายและทำร้ายเด็กทั้งหยิกทั้งต่อยจนเกิดความสงสัยว่าทำไมครูรายนี้จึงยังไม่ถูกลงโทษเสียที ทั้งนี้เรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคม 2566 ที่ผ่านมาซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นยังคงเงียบหายจนกระทั่งทางโรงเรียนเรียกพบผู้ปกครองทางผู้ปกครองจึงต้องการคำชี้แจงจากทางโรงเรียนนะ